มันชอบคลุกคลีตีโมงกับชาวบ้านอยู่ตลอดเวลา ทำเป็นกันเองอยู่เสมอเอาละตอนนี้ ที่พูดกันมาก็เพื่อจะเตือนลูกเตือนหลาน ท่านพูดไปตามเสียงผมพูด เมื่อลูกหลานถ้าจะเจริญพระกรรมฐานให้มีผล ถ้ามีกำลังจริงๆเวลายามว่างก็หมั่นปลุกตนปลุกตัว ให้มันขึ้นตามลำดับนั่นก็คือเป็นการมาหัดฝึกสมาธิ ที่เป็นการดึงกำลังใจให้เป็นสมาธิได้ง่ายและรวดเร็ว ถ้าการปลุกตัวนี่เป็นกิริยาคล้ายทำเล่นๆแต่ว่าผลจริงๆคือกำลังสมาธิจะตั้งมั่น การฝึกทิพยคุยานก็ดี การฝึกทางด้านฤทธิ์ก็ดีเช่นมโนมยิทธิหรือปัญญา ถ้าฝึกตนได้ดีแล้วจะฝึกด้านนี้เป็นได้ง่ายๆเป็นของง่ายแล้วก็แจ่มใสรวดเร็ว นี่ท่านถามว่ามาอีกแล้ว ว่าเวลาการรบเขาใช้โอกาสในการฝึกตัวได้ใช้สมาธิที่เรียกกันว่าไม่ใช่สัมมาสมาธิ ดูการเคลื่อนไหวของข้าศึกบ้างหรือเปล่า ท่านเจ้าคุณตอบมาบอกว่าเขาใช้ เขาใช้สมาธิเหมือนกันแต่ว่าใช้สมาธิเห็นผี หรือว่าใช้สมาธิเรียกผี ก็หมายความว่าเวลาจะปลุกตัวนี่เขาใช้เวลาปลุกตัวเหมือนกันที่เล่นหยาบๆที่ละเอียดอย่างเจ้าแผนหรือเจ้าแก้วนี่มันใช้ผีตรงๆมันเรียกวิญญาณของใครคนหนึ่งคนหนึ่งมาที่พอมันจะใช้ได้ มันก็ส่งไปดูลาดเลาของข้าศึกทั้งแนวหน้าและแนวหลัง และแนวหนุน ตลอดจนกระทั่งกองเสบียงจะเคลื่อนจะไหวไปเวลาไหนมันทราบจากผีตลอดเวลา เจ้านี่มันเก่ง อ๋อที่ถามว่าแล้วก็เจ้าคุณเก่งไหม เพราะว่าถ้าเรื่องนี้เจ้าคุณก็ต้องเก่งเหมือนกันการบังคับช้างการจับช้างการควบคุมช้าง เขาก็ต้องใช้หลักวิชาควบคุมเหมือนกันไม่อย่างนั้นมันลำบาก ถ้าใช้หลักวิชาคือการปลุกตัวก็มันจิตมันเข้มแข็งเมื่อจิตมันเข้มแข็งกว่าสัตว์สัตว์มันก็ยอมแพ้ จะบังคับยังไงมันก็ได้ที่ถามมาว่าการปลุกตัว จะได้รู้กำลังของข้าศึกการเคลื่อนไหวของข้าศึกใช้วิชาอะไรปลุก ท่านเจ้าคุณตอบมาบอกว่าการปลุกตัวนี้ เขาก็จะต้องใช้กำลังปลุกตัวด้วยกำลังของใครคนใดคนหนึ่ง ที่เรามือพึงมีความชอบใจ เช่นในสมัยนั้นเขานิยม พระสยามเทวาธิราชแต่ความจริงสมัยนั้นเขาเรียกไม่เรียกว่าพระสยามเทวาธิราช อย่างว่าในสมัยพระพันวษานี้ เขานิยมปลุกคือเชิญวิญญาณของพระเจ้าโอ่ทองบ้าง เชิญวิญญาณของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์บ้าง เชิญวิญญาณของพ่อขุนผาเมืองบ้าง เชิญวิญญาณของพระเจ้ารามคำแหงบ้างอย่างนี้เป็นต้น เมื่อนึกถึงท่านแล้วก็ปลุกตน ท่านถามเลย ว่าหัวใจที่ปลุก จะให้ท่านโบนี้ใช้กำลังจิตของท่านมา สู่ในตนแล้วก็บอกใช้คาถาว่ายังไง คาถาที่ใช้นี่เขาเรียกว่าสุนัขขัตตัง สุนัขขัตตังนี่ถ้าแปลตามภาษาบาลีแปลว่าฤกษ์ดี เมื่อเชิญคนดีมาก็ใช้คาถาอย่างนี้แต่ว่าเวลาปลุกอย่าไปแปลนะ นึกไว้ว่าสุนัขขัตตังสุนัขขัตตังสุนัขขัตตังอันดับแรกก็ตั้งใจเชิญ ท่านทั้งหลายเหล่านี้มาสู่ตนให้วิญญาณของท่านมาสวมตน แล้วก็ภาวนาเมื่อภาวนาไปจิตทรงสมาธิดีมีพอจะรับได้ กำลังวิญญาณของท่านก็จะมาสวมกายแล้วก็จะบอกความประสงค์ทุกอย่าง ที่ต้องการพร้อมกับการแนะนำ ที่ท่านถามว่ามีอาการคล้ายกับเชิญทรงใช่ไหม ท่านเจ้าคุณบอกว่ามันคล้ายกับทรง แต่ไม่ใช่ทรงคือเอาเชิญมาพูดกันเลยไม่ใช่มาทรงกัน ถ้าจะพูดว่าทรงก็คล้ายทรงแต่ว่ามีอาการผิดกันเยอะหน่อยหนึ่ง เมื่อปลุกตัวโดยเชิญใช้ศัพท์สุนัขตังตั้งใจถึงท่านคนใดคนหนึ่งท่านจะมาเฉพาะกิจโดยเฉพาะ เอกิจถ้าที่เราคิดไว้ถ้ามีการบกพร่องท่านก็จะแนะนำเมื่อแนะนำเสร็จก็จะบอกระยะเวลาการเข้าโจมตีการริดรอนกำลังของข้าศึก และก็จะบอกผลจะบอกบุคคลที่มีความเคราะห์ร้าย ว่ากำลังของเราเข้าไปคำนี้จะตายสักกี่คน ที่จะตายก็เพราะว่าคนทั้งหลายเหล่านั้น เป็นคนหมดอายุขัยจริงๆไม่มีโอกาสที่จะช่วยได้ บางคราวถ้ากันบอกว่ากันไอ้คนที่มันจะตายเพราะเหตุนี้อย่าให้เข้าไปทำการรบ เอาไว้เป็นกองส่งเสบียงรักษากำลังตอนหลังบ้าง และในที่สุดคนนั้นก็จะต้องตายแต่ว่าตายในเหตุอื่น บางทีถูกมีดบาดนิดหนึ่งเป็นบาดทะยักตาย แล้วไม่เป็นการเสียกำลังใจแก่กำลังทหารทั้งหลาย ความจริงนี่ผมมีเรื่องจะพูดกับท่านมากนะนี่เป็นถ้าคุณท่านว่ามา แต่แต่ว่าท่านถามตอนนี้เลี้ยวเข้ามาก็ต้องพูดให้เป็นประโยชน์ อย่าลืมบอกลูกบอกหลานมัน ว่าลูกหลานในเวลานี้มันอยากจะเล่นฤทธิ์เล่นเดช อยากจะได้ไปไหนแต่มาไหนได้ถ้าอยากได้อย่างนั้นให้ฝึกกับให้พยายามปลุกตัวไว้ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะไปไม่ได้ กำลังสมาธิก็จะทรงตัวมีความเข้มแข็ง มันเป็นประโยชน์กับคนพวกนี้มาก บรรดาลูกรักทั้งหลาย มองดูเทปเห็นว่าจะหมด เวลามันผ่านไปยี่สิบแปดนาที เป็นว่าสมควรกับเวลาแล้วสำหรับเทปนั่นนี้ก็ต้องขอหยุดก่อน ขอความปรารถนาสมหวังในประการทั้งปวงที่ท่านเจ้าคุณพานุมาตรแนะนำมา จงมีแก่บรรดาลูกรักทั้งหลายโดยทั่วหน้าสวัสดี ลูกรักทั้งหลาย